ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน กลับมาพบกับอูอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ hual penprapa นะคะ วันนี้อูจะมาพาเพื่อนๆแกะกล่องพัสดุกล่องนี้เลยกล่องใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ ก็คืออูได้ทำการสั่งซื้อคอนโดแมวมานะคะ จากใน Shopee นะคะ คือจะสั่งมาให้เจ้าวัวเล่นนะนะคะว่าอยากให้น้องวัวมีบ้านมีบ้านแมวไว้นอนเล่นได้กระโดดขึ้นเล่นบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ไม่รู้ว่าจะประกอบเป็นหรือเปล่าแต่ว่าจะพยายามค่ะมาดูกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคนโอ้ยกว่าจะเสร็จ ตอนแรกคิดว่าจะต่อไม่ได้แล้วเหงื่อแตกแล้วเนี่ยต่อแบบจริงๆก็ไม่ได้ยากนะแต่ว่าก็คือเราไม่เคยต่อเนาะก็เลยแบบมันก็เลยจะดูแอบช้านิดนึงนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเจ้าน้องวัวจะเล่นไหมนะคะ เสร็จแล้วนะคะดูน้องวัว จะกล้าเล่นไหมเนี่ยจะกล้าปีนไหมเนี่ย ยิ่งตาบอดอยู่ด้วยจะกล้ากระโดดไหมคะน้องจะกล้าโดดไหมฮะ นี่ลูกบอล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 เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ มีบันไดด้วย เสร็จแล้วค่ะดีใจที่ทำให้น้องวัวได้นะ น้องวัวชอบไหม อ๋อน้องวัวบอกชอบค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย